เรียนท่าน อุดร ตันติสุนทรค่ะในฐานะประธานมูลนิธิส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะซึ่งบปท.ได้รับเกียรติจากมูลนิธินะคะให้ขับเคลื่อนตรงจุดของตรงนี้เรียนเชิญท่านอุดร ตันติสุนทรนะคะท่านได้กล่าวถึงเจตนารมณ์ของมูลนิธิส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นซึ่งดำเนินการเรื่องของการขับเคลื่อนและส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมาตลอดระยะเวลาเกือบ 30 ปีนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและท่านเป็นผู้ที่ผลักดันนะคะพรบอบต.นะคะ หรือพรบของ องค์การบริหารส่วนตำบลค่ะก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านค่ะ
เปิดแล้วใช่ไหม กราบสวัสดีท่านที่เคารพทุกท่านครับ ก็ผมนายอุดร ตันติสุนทรเนี่ยประธานมูลนิธิส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ก่อนอื่นต้อง กราบขอบพระคุณท่านวิทยากรทุกท่าน ที่ได้ช่วยให้ความรู้ ที่ได้ช่วยกันค้นคว้า เพื่อให้มี ประเทศไทยของเรามี Smart City ครับ ให้การบริหารท้องถิ่นนี้เข้มแข็ง และมีประสิทธิภาพ กราบเรียนท่านที่เคารพเป็นความรู้ เบื้องต้นนิดหน่อยนะครับ ผมเป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดตาก ครั้งแรกเมื่อ 10 กุมภาพันธ์ 2512 เนี่ย ครับ ที่จังหวัดตากนี่เป็นเมือง ลาหลังนะฮะ เวลาออกไปเยี่ยมราษฎรเนี่ย นั่งเกวียนไป หรือขี่ม้าไป เพราะไม่มีถนน เรื่องจริงนะฮะ เราก็กลับมาคิดว่าเอ๊ะจะช่วยเขาอย่างไรดี ก็คิดนาน แล้วก็มี บังเอิญทางรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็เชิญผมไปดูงาน ที่สหรัฐเป็นเวลา1 เดือน ก็ไปพบเขาว่ามีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น อย่างชัดเจน อันนี้ก็เกิดความคิดขึ้นมา แต่จะมาผลักดันในเมืองไทย มันก็คงไม่ได้เพราะมันคนละระบบ นะครับ เพราะระบบของเขามันเป็น president นะ ของเรามันเป็น prime minister ครับ เมื่ออย่างนี้ก็ ติดขัด วันหนึ่งผมก็เห็นนโยบาย ของพรรคกิจสังคม คือ 4 อย่างนะครับ 1 เงินผัน 2 ประกันราคาพืชผล 3 ส่งเสริมสภาตำบล 4 คนจนรักษาฟรี ผมก็สมัครเป็นสมาชิก พรรคกิจสังคม อาจารย์คึกฤทธิ์ก็ให้ผมเป็นรองเลขาธิการพรรค ฝ่ายวิชาการ ครับแล้วก็ได้ปรึกษาท่าน ว่าวันนี้เราควรจะมีอบต.คือความจริงรัฐบาล ชุดนั้นก็มีสภาตำบลอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่เป็นนิติบุคคล คำอำนาจยังอยู่ที่นายอำเภออยู่ ครับ เรื่องอย่างนี้ ท่านอาจารย์คึกฤทธิ์เห็นด้วย ก็ร่วมกันเสนอกฎหมายอบต.เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2526
ที่ไหนรุ่นนึง
สภารับหลักการแล้ว
มัน
กำลังพิจารณา
อ๋อลูก
กำลังโต้เถียงกันในสภา บังเอิญท่านนายกเปรมสมัยนั้นยุบสภา กฎหมายนี้เลยตกไป ต่อมาพลตรีจำลองศรีเมือง ได้เชิญผม เป็นสมาชิก พรรคพลังธรรม และให้เป็นรองหัวหน้าพรรค ครับผมก็เสนอกฎหมายอบต.อีกครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2535 คราวนี้สามารถผ่านสภาได้ เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2537 จาก 2526 มาถึง 2537 11 ปีครับ
ที่ให้
แต่ผมไม่เคยทอดทิ้ง
เขาอยู่ระหว่างทางไงมันเลย
เมื่อสำเร็จแล้ว
เนี่ยเขาก็จำมาเตอะ
มีกฎหมายอบต.เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย
MOA อ่ะมันจะมี
เราก็มีการเขียนในมาตราหนึ่งว่า
แต่ว่าหาเนี่ย
ให้นายอำเภอ
มันไม่ได้ผิดในสาระ
เป็นผู้กำกับดูแลอบต.
เนาะจำมาเตอะเนาะ
ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะการที่จะให้ราษฎรปกครองตนเองเนี่ย มันเป็นเรื่องยาก เราสมัยก่อนเรามีผู้ใหญ่บ้านนะ
MOA
ชาวบ้าน100 กว่า 200 คนก็เลือกผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาคนหนึ่ง
อันนี้ผมได้เขียน MOA
แล้วผู้ใหญ่บ้านก็มาเลือกกำนัน แต่อำนาจแท้จริงยังอยู่กับคณะกรรมการส่วนกลางส่วนภูมิภาค
ก่อนหมอตู่
เพราะกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เป็นลูกน้องในอำเภอ ในอำเภอก็ ถืองบประมาณจำกัด
นั่งข้างหลัง
ดูแลไม่ทั่วถึง ทีนี้พอกฎหมายนี้ออกมาแล้วเนี่ย ก็ให้ราษฎรปกครองตนเอง เพราะมันเป็นเริ่มแรกเนาะ ในมีอยู่มาตราหนึ่งเขียนว่า ให้นายอำเภอเป็นคนกำกับ ดูแลอบต.ครับ ผมก็ ไปพบท่าน อธิบดีกรมการปกครอง ดร.ชูวงศ์ จารุบุตร ซึ่งตอนนี้ท่านเสียชีวิตแล้ว ครับ ผมก็บอกว่า ขอความกรุณา ท่านอธิบดี ได้มีนโยบายของกรม ไปแจ้งในอำเภอทุกอำเภอ มี878อำเภอทั่วประเทศนะฮะ ท่านปฏิเสธผมนะ การปฏิเสธผมเนี่ย ตอนผมไม่เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย เลยเข้าใจว่าท่านต้องการรวบอำนาจอยู่เดิม ควบคุมในอำเภอ และควบคุมราษฎรอยู่เดิม ไม่ให้มีอบต.เกิดขึ้น ผมก็เลย ไปพบท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพราะผมเป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ด้วย ก็ขอท่านอธิการบดีช่วยตั้ง มูลนิธิคือเนื่องจากราชการช่วยไม่ได้ ก็ต้องไปหาสถาบันที่ สูงของชาติ เพื่อจะได้มี พลังที่จะมาช่วยกัน ผลักดันให้องค์กรท้องถิ่นเนี่ย มันเข้มแข็งขึ้นมา อาจารย์นรนิตก็ โทรศัพท์เรียกอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ เราสามคนก็ปรึกษากัน ว่าตั้งมูลนิธิส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ครับ เราจดทะเบียนเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2539 เรามีการเลือกตั้งอบต.ครั้งแรกเมื่อ 2538 นะเพราะกฎหมายผ่านเมื่อปี 37 เรามีการ เลือกตั้งอบต.ครั้งแรกปี 38 แล้วผมตั้งมูลนิธิเมื่อปี 39 จาก 39 มาถึงวันนี้ 2566 เป็นเวลาเท่าไหร่ครับ 27 ปี การที่ตั้งมูลนิธิขึ้นมาเนี่ย กระผมก็มี ความประสงค์ว่า อยากจะให้เผยแพร่ ความรู้ในการให้อบต.รู้จักปกครองบ้านเมืองปกครอง ท้องถิ่นปกครอง ตำบลของตนครับ ผมก็บริจาคให้ 1 มหาลัยรามคำแหง 200,000 บาท มหาลัยเชียงใหม่ 100,000 มหาลัยพิษณุโลก 100,000 มหาลัยนเรศวรพิษณุโลก มหาลัยขอนแก่น 100,000 และมหาลัยสงขลา 100,000 อาจารย์เหล่านั้นก็เอาไปสัมมนา แล้วเชิญผมไปบรรยาย ต่อมาอาจารย์ ดร.พีรสิทธิ์คำนวณศิลป์ของมหาลัยขอนแก่น ท่านก็รับเงินผมไว้ แต่ ยังไม่ได้ทำอะไร ต่อมาท่านก็คิดว่า น่าจะตั้งวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น ขึ้นในมหาลัยขอนแก่น ท่านก็เสนอ กรรมการสภาอนุมัติ เรื่องนี้คือเป็นที่มาของ การที่ผมได้รู้จักอาจารย์แหม่ม อาจารย์ดร.พิรสิทธิ์เป็นคณบดีคนแรกเนาะ คณบดีคนแรกครับ แล้วอาจารย์เป็นคนที่สอง ก็รู้จักกัน ผมก็เคยไปบรรยาย แล้วก็มี การให้ความรู้แก่ท้องถิ่นผมก็ไปที่บรรยายที่ วิทยาลัยปกครองท้องถิ่นที่มหาลัยขอนแก่น หลายครั้ง ท่านที่เคารพครับ วันนี้ที่อาจารย์แหม่ม ได้ไปพบผม แล้วก็บอกว่าอยากจะขอให้ผม ซึ่งเป็นนิติบุคคลมูลนิธิมันเป็นนิติบุคคลเนาะ เป็นองค์กรหลักในการที่จะจัดสัมมนา ให้ความรู้ แก่องค์กรท้องถิ่นทั้งหลาย ซึ่งวันนี้ท่านก็ทราบดีแล้ว มีเทศบาลนคร30แห่ง เทศบาลเมือง175แห่ง เทศบาลตำบล 2,000 กว่าแห่ง และอบต. 5,300 แห่ง วันนี้นะ ท่านที่เคารพครับ ก็มีคนต่อว่าเนาะว่า เอ้ย อบต.หรือเทศบาลเอาเงินไปคอร์รัปชันกันหมด ซึ่งมันอาจจะจริง ในช่วงแรกๆนะ การใช้เงินงบประมาณ ยังไม่คล่อง เพราะนั้นพวกนายกทั้งหลายก็อาจจะมีช่องทาง ที่จะได้เปอร์เซ็นต์จากตรงนี้ นี่เป็นความจริง แต่เมื่อปีก่อนนี้ที่จังหวัดตาก มีอบต.ครบเทอม 22 แห่ง ปรากฏว่าคนเก่าได้รับเลือก 7 แห่ง คนใหม่ได้ 15 แห่ง ท่านที่เคารพครับท่านลองไปคิดดูว่าทำไม ถึงได้คนใหม่ เพราะว่าคนเดิมนั้น คงจะมีกินกับผู้รับเหมา พูดง่ายๆยกตัวอย่างนะผมเคยไปดูนะ ถนน ลาดยาง หรือถนนคอนกรีตที่อบต.ทำ ครับสมมุติว่า 300,000 ก็ผู้รับเหมาก็ แบ่งให้ผู้บริหารซะ ส่วนหนึ่ง 10% อะไรทำนองนี้ ตอนนี้ชาวบ้านเขาไม่ใช่ไม่รู้ เพราะถนนในหมู่บ้านเขาเนี่ย สร้างเท่าไหร่ เขารู้หมดนะ เพราะฉะนั้นความตื่นตัวของประชาชนเนี่ยก็มีขึ้นทุกวันดีขึ้นทุกวัน วันนี้ท่านที่เคารพครับวันนี้เราต้องการ ให้ประเทศไทย เรามีองค์กรท้องถิ่นที่เป็น Smart City เราดูแลราษฎรในท้องถิ่นของเราเนี่ยดีกว่ารัฐบาลกลาง ดีกว่า กฎหมาย เทศบาล กฎหมายอบต.ในมาตรา 16 เขียนไว้ชัดเจนนะครับ หน้าที่ของท่านเนี่ย ต้องดูแลเรื่องถนนหนทาง เรื่องดูแลเด็กเล็ก ดูแลผู้หญิงและดูแลคนแก่ ครับ เรื่องอย่างนี้ มันเขียนได้ชัด กำหนดหน้าที่อย่างชัดเจนว่าท้องถิ่นทำอะไรบ้าง แต่ยังไม่เพียงเท่านั้น อาจารย์แหม่มคณะที่คิดขึ้นมาคณะวิทยากรคิดขึ้นมาว่า จะทำให้การบริหารงาน ของเทศบาล เข้มแข็ง และเป็น smart city อย่างที่มีความตั้งใจ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านวิทยากร ที่สำคัญ มากท่านที่มาช่วยกันพัฒนาช่วยกันให้ความเห็น ช่วยกันบอก แต่ไม่ใช่ว่าช่วยสอนนะครับไม่ใช่ แต่ช่วยกันมาให้ความรู้ เพื่ออะไรเพื่อจะพัฒนา เทศบาลของเราเนี่ย ให้มี เป็น smart city ดูแลราษฎร ได้ใกล้ชิด มากขึ้น ท่านที่เคารพครับ เมื่อวานก็มีข่าว ว่า รัฐบาลกำลังพิจารณาว่า จะยกฐานะอบต. 5,300 แห่ง เป็นเทศบาลตำบลทั้งหมด ซึ่งตรงนี้กำลังให้นักวิชาการ ร่างกฎหมายอยู่ ครับอันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ว่า ในอนาคตอันใกล้เนี่ย หนึ่งท้องถิ่นเข้มแข็งขึ้น สองท้องถิ่นมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามก็มีงบประมาณมากขึ้น ผมมีคำขวัญของมูลนิธิอยู่คำหนึ่ง ว่า ถ้าท้องถิ่นเข้มแข็ง ประชาชนจะเป็นสุข ไม่ใช่รัฐบาลเข้มแข็งและประชาชนเป็นสุขไม่ใช่นะครับ งานบริหารบ้านเมืองของประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาแม้กระทั่งจีนซึ่งผมไปดูมานะ ผมเคยไปพบนายกรัฐมนตรี ที่นครคุนหมิง ท่านเชื่อไหมครับ รัฐบาลจีนมีนโยบายกระจายอำนาจ เขาเล่าให้ผมฟังว่าไง งบประมาณ100 บาทเนี่ย ให้ท้องถิ่นเอาไปใช้69 บาทนะ รัฐบาลกลางใช้31 บาท เรื่องจริงนะฮะ แล้วผมก็ไปกระหมอกกระแสมา ครับเราก็มีโอกาสไปคุยไปหาความรู้ไปแลกเปลี่ยน ว่าจีนทำไมถึงเจริญถึงขนาดนี้ แล้วประเทศรอบข้างของเราก็ท้องถิ่นได้งบประมาณมาก ของเราเนี่ย แต่เดิมตั้งไว้35แต่แท้ที่จริงเหลือแค่20 22 23ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะมี รัฐบาลที่ เป็นทหารที่ไม่เข้าใจเรื่องการกระจายอำนาจท้องถิ่น อันนี้ผมก็ขอ กราบเรียนอีกครั้งหนึ่งกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรทุกท่านนะครับ ที่ได้ช่วยให้ความรู้ จนกระทั่งการสัมมนา อันนี้จะสำเร็จรุ่นแรกรุ่นหนึ่ง
ล็
ในเดือน
อตแรกค่ะท่านค่ะ
นะ
ล็อตแรกค่ะ
รอบแรกนะครับ
ค่ะ
จะจบเมื่อไหร่
ค่ะอีก6 เดือนค่ะ
อีก6 เดือน
ค่ะ
ครับก็ขอให้ ท่าน นายกท้องถิ่นทั้งหลาย ได้ รวบรวมเอาความรู้ที่ท่านวิทยากรทั้งหลาย ได้ช่วยกันถ่ายทอดมาให้ท่าน
นักวิจัย
แล้วก็ไปปรับปรุง ในเทศบาลของท่าน
หมายความว่า
ต้น
อบรม
อันนี้ก็คือความหวังของมูลนิธิ
โดยอัตโนมัติ
ในวันนี้ ครับ
เขา
ผมขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านวิทยากร
ค่ะ ค่ะ
และก็ขอจบ ท่านพูด ในวันนี้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะก็กราบขอบพระคุณท่านอุดร ตันติสุนทรนะคะประธานมูลนิธิส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น